นั่งกินนอนกินมันเป็นอย่างเงี้ยเหรอแม่ชีวิต
อืม
มีความสุขดีไหม นั่งไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องนอนไหม อ่ะนอน
ก็ นอนอยู่นี่ไง
อ่ะตอนนี้นอนอยู่เหรอตอนนี้นั่งอยู่
นอน
นั่ง แม่นี่ตัวอะไรเนี่ย นี่ตัวอะไรเนี่ย
ไม่รู้
ตัวอะไรเนี่ย ใช่ลิงป่ะ เนี่ยใช่ลิงป่ะ
ใช่มั้ง
เหรอ ไหนแม่ลองเรียกลิงดิ เวลาเรียกลิงเขาให้เรียกเมี้ยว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 
อืม
ใช่ป่ะ เวลาเรียกลิงเขาให้เรียกเมี้ยวเมี้ยวเมี้ยว
อืม
ใช่ป่ะ
นั่นเป็นเรียกหมา
เหรอแล้วเวลาเรียกแมวเขาเรียกยังไง ห้อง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 
อืม
ใช่ไหม เวลาเรียกหมาเรียกเมี้ยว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 
อืม
เวลาเรียกแมวเรียกห้อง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 ใช่ป่ะ
อืม
แม่ยืมตังค์100
ไม่มี
เดี๋ยวให้วันละ20ให้ดอกร้อยละ20เลย ถ้ายืม100นี่ให้ดอก20
อืม
ส่ง6วันหมดเลยเอาป่ะ
จะยืมมาทำอะไร
ยืมไปซื้อขนมเซเว่น
อืม
ได้ป่ะ ยืม100ผ่อนวันละ20 6วัน ได้ไหม
ได้
แล้วถ้าอย่างนั้นยืม200ผ่อนวันละ20 5วันได้ป่ะ
อืม
ได้ป่ะ
จะยืมมาทำอะไรอ่ะ
ไปซื้อขนมเซเว่น ได้ป่ะ
เลือกซื้อมาฝากบ้างนะ
แล้วหักกับแม่ป่ะหักดอกเบี้ยจากแม่นะ
อืม
เอาดอกเบี้ยหักค่าขนมนะแม่นะ
อืม
ตกลงไหม แล้วแม่จะกินขนมอะไร
กินได้ทุกอย่าง
แย้ทอดกรอบ
อืม
หรือว่าบัวลอยไข่หวานจระเข้
ไม่เคยกิน
ลองไหมล่ะ เอาป่ะ
หรือมาก็กินไม่ได้
อ้าวทำไมอ่ะ ไข่หวานเขาใช้ไข่อะไรทำ
ก็ใช้ไข่ธรรมดานี่แหละ
อยากกินไข่หวานไข่จระเข้บ้างไม่ได้เหรอแม่
ทำไม่เป็น
เอาก็ทำยังไงเราก็เปลี่ยนไงเราก็ทำเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราไข่จระเข้ใส่แทนไม่ได้เหรอมันจะได้ลูกใหญ่ๆจะได้แรงดีๆไงจระเข้มันแรงดีไม่ใช่เหรอ
อืม ไม่รู้หรือไม่เคยกิน
ลองไหม ลองไหมเดี๋ยวเราสั่งไข่จระเข้มาสัก2ลูกเอาป่ะ
อืม
เอาป่ะ
ไม่เอาทำแล้วกินไม่ได้
แม่รู้ได้ไงว่ากินไม่ได้
ก็ชื่อก็กินไม่ได้อยู่แล้ว
ทำไมอ่ะจระเข้กินไม่ได้เหรอ เขากินกันเยอะแยะไป
ใครกินอ่ะ
ไม่รู้ว่าคนที่เราไม่รู้จักอ่ะ
อืม
แต่คนที่เรารู้จักอ่ะเขาไม่กิน
อืม
ก็จะลองให้ยายทุมกินดูก่อน นะแม่นะ
ไม่ ไม่กินอ่ะไม่เคยกิน
แม่เป็นแม่เนี่ยแม่ต้องเสียสละพอแม่กินเสร็จแล้วแม่มาเล่าให้ลูกฟัง
อืม
โอเคป่ะ เดี๋ยวสั่งออนไลน์เลยไข่จระเข้2 ลูกเอามาทำบัวลอยไข่หวาน
อืม
และให้ยายทุมกินคนแรกเลย ตกลงไหม เอานะเดี๋ยวสั่งอะไรนะ